นี่ไง ลูกมันครับลูกมันนี่ ถ่ายจอจอเลยครับพี่น้อง
นั่ง
อยู่เซ่เลยครับพี่น้อง
พังพังแล้วมันพังแล้วมันออก
ดูดิโอ้ มันให้ดี
ขาเฟือออกมาแล้ว
มันยังไม่ตายนะครับนี่เป็นเป็นนะ เป็นหรือมันตายไม่รู้ ต่อมันตายป่ะนี่
ที่ตายโจจับผมเดียว
ตุ๊กแก คือว่าตื่นวะ
จับมันแหม
นอนเฉยเลย
ที่ฝ่ามือเจ้า
นี่ เฮ้ย ตื่นเฮ้ย ใช่มันตายป่ะเฮ้ย
ไอ้ก็ปล่อยมันตายไปเลยเอาผูเปียกขาไฟต้องกินละหมด
เฮ้ยน่ากลัวบอกพี่น้อง ถ่ายจอๆเลยมึง ลูกกระตามัน เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปหนังใหญ่เข้าไป
พี่น้อง
ไข่เป็ดไข่ของมันหรือไข่ของ หาว่าจะใส่วะ
อยู่เฉยเลยครับพี่น้อง แล้วไปใส่นี่ ให้เรียกหรือเปล่าไม่รู้
ตื่นไม่ไข่
แกก็เก้า เก้าหนึ่งพี่น้องเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งครับมีกาตุเกตตัวหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ครับสี่ขา หนึ่งหัวหัวห้า ถึกเบิดถึกเบิดพี่น้องแกให้เลข นี่ไงครับ อยู่เฉยเลยได้ถ่าย มีตัวเดียวครับ
โอ้จ้า
ดูหัวมันครับมีเลขหนึ่ง เลขอะไรวะ
เอาเจ้าหัวไก่
ครับ
เอาเอาเลือก
เลขอะไรไม่รู้ครับดูดีๆครับ
นั่น
ทีนี้นะครับสวัสดีครับผม สู้อยู่ครับมันยังไม่ตายครับพี่น้อง นอนเฉยถ่ายแค่นี้
อันว่าอันหน้ามันบกบดอยู่สาปฏิว่ามาใส่หรอ
ไหนนายอีก